เช้าดูวู้ดดี้
เมื่อวานนี้นะฮะสร้างประวัติศาสตร์ครับผมคว้าแชมป์ เอ วี ซี ครับ สองพันสิบสอง นะครับที่คาซัคสถานนะครับได้เป็นครั้งแรกหลังที่ประเทศไทยนะครับมือวางอันดับ สิบสอง ของโลกเนี่ยฮะเอาชนะประเทศจีนนะครับมือวางอันดับ ห้า ของโลก และแชมป์เนี่ย มาแล้ว สอง สมัยนะครับคือจีนเนี่ยนะครับ
ครับ
ชนะไปถึง สามต่อหนึ่ง เซตสุดยอดจริงครับผม
โอ้
เมื่อวานมันมากพี่
เมื่อวานที่ช่วงเย็นมีแต่คนพูดถึงเรื่องนี้
ครับ ใช่ครับ
คือทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นสื่อสังคมออนไลน์นะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมีคนพูดถึงเยอะมากนะครับรู้สึกภาคภูมิใจนะแทนสาวๆด้วยนะครับไม่เพียงแค่นั้นนะครับต้องขอบอกว่าหลังเสร็จสิ้นการแข่งขัน
ฮะ ครับ ใช่ครับ อ่า ฮะ ครับ
ได้มีการมอบรางวัลนะครับนักกีฬายอดเยี่ยมในตำแหน่งต่างๆและออนอุมาสิทธิรักษ์ครับนักตบสาวไทยเนี่ยนะก็คว้าคนเดียวไปถึงสามรางวัลคุณผู้ชม
ฮะ
ทั้งทำคะแนนสูงสุด
ครับ
ตบยอดเยี่ยม และผู้เล่นทรงคุณค่าหรือว่า เอ็ม วี พี ของการแข่งขันด้วยนะครับทำไมอยู่ที่คุณต้องไปต่อยมวยเพราะอะไร
คุณหมอครับบอกว่าให้ลดน้ำหนักให้ลดถึงสิบโลตอนนี้หนักร้อยยี่เองครับ
อ๋อคุณหนักแค่ร้อยยี่หรือคุณร้อยยี่เหรอ
ใช่ ใช่พี่
ผมดูไม่ออกเลยว่าคุณร้อยยี่เนี่ย
มันมันซ่อนรูปครับมัน
โอ้เสื้อผ้าที่คุณใส่นี่ซ่อนรูปสุดๆสรุปหมอบอกว่าน้ำหนักเกินตอนนี้ประมาณร้อยยี่
ใช่ครับ ครับ ร้อยยี่สิบโลครับ
เขาอยากให้ลดกี่โล
แล้วสักสิบโลครับผม
สิบโล
ใช่เพราะว่าการเดินหายใจมันเริ่มไม่ค่อยสะดวกแล้วครับแล้วเข่าก็ปวดครับผม
เออ
ก็เลยคิดว่าต้องลดน้ำหนักนิดหนึ่ง
อีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอในวันนี้
ครับ
โครงการ New You นะครับกับ
ครับ
Pro Slim และ Choco Shape เนี่ยนะครับมีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจเยอะมาก
อ่า
นะส่งเรื่องราวเข้ามานะทุกคนอยากจะหุ่นดีนะครับ
ครับ
ทุกคนก็ส่งเรื่องราวเข้ามาเล่าให้เราฟังเยอะทีเดียวนะครับแต่มีอีกหลายคนท้อแท้บอกว่าจะลดได้จริงเหรอนะครับเขาเขียนมาว่าอะไรหรือเปล่าเขียนมาบอกว่าฉันน้ำหนักเป็นร้อยเลยนะวันนี้
อืม ครับ
วู้ดดี้เนี่ยก็เลยมีหนึ่งตัวอย่างมาให้คุณผู้ชมชมกันบางคนเขาบอกว่าเขาเขาร้อยกว่ามันจะลดได้เหรอนะครับเราจะมีอีกหนึ่งตัวอย่างมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันผู้หญิงคนนี้นะครับ
อืม ใช่
จากเนี่ยดูดูจากที่มีน้ำหนักตัวมากถึงหนึ่งร้อยสี่กิโลนี่คุณผู้ชม
โห
แต่สามารถลดลงมาได้ นะถึงกว่าสามสิบโลนี่
โอ้โห
ดู
โอ้เซ็กซี่อ่ะ
โอ้ เจ้าของตำแหน่งนี่เลยครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ไทยแลนด์ ก็อต ทาเล้นท์ ซีซั่นสองนะครับที่หลายคนบอกว่าน้องร้องเพลงภาษาอังกฤษได้ชัด
อืม
และเก่งมากๆซึ่งเทคนิคก็คือการเรียนภาษาอังกฤษแบบ Phonetics จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้น้องเกลและคุณแม่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
Before the curtain run out, I'm giving in my best, and nothing gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm
น้องผู้หญิงผู้ชายคะน้องเกล
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายตั้งชื่อยัง
น้อง
ตั้งแล้วค่ะ
ชื่ออะไรคะ
แก๊ปค่ะ
อ๋อน้องแก้วน้องแก้ว
อ่า แก๊ปแก๊ปนะฮะ
น้องแก๊ปค่ะ
เกลกับแก๊ปนั่นเองนะครับ
ครับผม
คืออย่างนี้สังเกตว่าเวลาน้องเขาร้องภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
นะครับจะค่อนข้างจะเป๊ะพอสมควร
อืม
กับเด็กอายุหกขวบเนี่ยไม่ใช่เรื่องเรื่องง่ายนะครับคุณผู้ชมแต่วิธีการเรียนของเกลเนี่ยคือเป็นแบบ
ครับ
phonetics
ใช่
phonetic คือยังไงฮะให้คุณแม่อธิบาย
อ่าเป็นการออกเสียงผสมคำค่ะ
ครับ
อย่างสมัยก่อนที่เราเรียนภาษาอังกฤษกันเราจะท่องท่องเป็นคำศัพท์เลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็คำอ่านก็จำคำอ่าน แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะผสมคำอย่าง
อ่า ครับ
A ถึง Z เราก็จะไม่ได้ท่อง A ถึง Z จะออกเป็นเสียงเลย A ก็ แอ B ก็ B C ก็ เค อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอันนี้ที่โรงเรียนสอนหรือคุณแม่เป็นคนสอนเลย
ก็คือออกผสมคำ อ่าที่โรงเรียนสอนด้วยค่ะโรงเรียนตั้งแต่สมัยอนุบาลที่เขาเรียน
ครับ
Montessori อะค่ะ
อ่า
สอนแล้วก็มีเรียนพิเศษเรียนกับคุณครู
ครับ
คุณครูก็เอ่อแกก็จะมีความชำนาญในด้านนี้แล้วก็สอน
มีคนเรียนเยอะไหมครับเนี่ย
ก็ตอนนี้จริงๆได้ข่าวว่าก็เป็นที่นิยมนะคะโดยเฉพาะในกรุงเทพก็คนก็เรียนกันเยอะค่ะ
ครับ เออ
เนี่ยรู้เลยโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
เขาเต้น
หมานี่อย่างที่บอกไว้เหมือนเจ้าของไม่มีผิดเลย
เขาชื่อเกาหลีนะครับผม
นะ ชื่ออะไรเกาหลี
ซอยยิกยิก
น้องซอยยิกยิกอ่านะ
ใช่น้องซอยยิกยิกครับผม
อ่า
เป็นความน่ารักครับผมพี่พี่ชาย
ครับ
อืม
น้องชายหมากันครับ
เออนะ
อ๋อโอเคพี่ชายน้องชายนะ
อย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับว่าชีวิตคู่ของพี่ต้อมก่อนหน้านี้คือมันจบไม่ค่อยดีนักถูกไหมครับก็เลยคิดว่าสำหรับรักครั้งใหม่
อือหือ
ครับ
ก็อาจจะไม่ต้องหมายถึงไม่ต้องไม่ต้องเต็ม steam ถึงขั้นที่ว่าต้องแต่งงานหรือว่าจดทะเบียนแค่อยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้ว
ใช่ใช่ ครับ ใช่เป็นเพื่อนกันแล้วก็รักกันเนาะ
ใช่
นะ
พี่เนาะ
ใช่
ฮะ
ตกลงน้องชื่ออะไรนะครับขออีกครั้งหนึ่งฮะน้องลูกชาย
วิวีเขาตั้งชื่อไว้ค่ะว่าไวไว
อ่า
ไ
แต่
เพราะว่า
ว
กองถ่ายอปยูนจะตั้งชื่อว่าไอ้โวยวาย
โวยวาย
ๆว่ามันยังไงฮะ
มันยังไงครับพี่
เพราะในเรื่องนี้คือแม่เล่นแบบโวยวายมากเสียงปี๊ดเสียงสูงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแซวกันเด็กออกมาทุกคนก็จะเอ๊ะแต่ลูกพี่ออกมามันจะอยู่ท่านี้
แน่นอนว่าเอ่อการการที่น้ำหนักขึ้นเนี่ยแจ็คเป็นไหมสมัยก่อน กินเท่านี้แหละทำไมไม่อ้วนเลย ไม่อ้วนเท่านี้ทำไมพอพออายุมากขึ้นมันอ้วนมากขึ้น
อืม
เมตาบอลิซึมที่มันต่ำลง
การเผาผลาญ
อ่าเอาการเผาผลาญที่มันต่ำลง อายุที่มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีการที่มีตัวช่วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าเป็นการเอ่อดื่มเครื่องดื่มที่มีสารสกัดจากถั่วขาวอันนี้ดีมากๆเลย
ครับ ครับ
ช่วยให้เอ่อเหมือนกับเรากินข้าวไปดื่มก่อนอาหารนะคะ
ครับ
พอเรากินข้าวไปหนึ่งจาน อ่ะแต่มันลดการดูดซึมของแป้งเหมือนเรากินข้าวเหลือแค่ครึ่งจานเท่านั้น
ครับ
อ่า
เอง
อ่า
อย่างเงี้ยก็ช่วยได้มากๆเลยค่ะ
อ่า